ความลำบากที่ทำให้ครูสลาจำเป็นต้องเขียนเพลงหาเงิน จดหมายจากแม่ที่ครูสลาไม่เคยได้เปิดอ่านจนกระทั่งคุณแม่เสีย ครูสลาคุณวุฒินักประพันธ์เพลงแนวลูกทุ่งอีสานและหมอลำครูผู้ให้ผู้สร้างประคับประคอง ส่งเสริมลูกศิษย์เจริญก้าวหน้าเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนนับไม่ถ้วน ได้รับการเชิดชูให้เป็นศิลปินแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากลประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่ง เมื่อมาในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง เปิดใจเกือบถอดใจถ้าเพลงนี้ไม่ดังก็ถึงเวลาแยกย้าย แต่เพลงยาใจคนจน กลับทำให้ชีวิตเปลี่ยนอีกครั้ง คุณแม่ป่วยต้องนอนสวนสาธารณะความลำบากที่ทำให้ครูสลาจำเป็นต้องเขียนเพลงหาเงิน พร้อมเปิดที่มาที่ไปกระทงหลงทางแต่งจากเหตุการณ์จริงเป็นลางสังหรณ์ในงานวันลอยกระทงของครูสลาความรักที่คิดว่าใช่แต่ดันโดนหลอกอย่างแรง ครูสลาเล่าประสบการณ์ความรักที่โดนสาวสวยรถผ้าป่าหักอก ความซนเกือบพาซวยแอบพกกระรูปสาวในกระเป๋าตังจนโดนจับได้พร้อมเล่าชีวิตที่ทำงานจนไม่ได้ใช้ความเป็นพ่อของลูกๆจดหมายจากแม่ที่ครูสลาไม่เคยได้เปิดอ่านจนกระทั่งคุณแม่เสีย ทำให้เกิดเพลงหยาดเหงื่อเพื่อแม่ ถามไมค์ ภิรมย์พรถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ตำนานของทางฝั่งลูกทุ่งตามมาหามาขอถึงบ้านกันเลย ครูสลาคุณวุฒิขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนไปถึงบ้าน ไมค์ ภิรมย์พรเราก็ตกใจผู้ใหญ่ทางแกรมมี่ให้มาหาถามยาใจคนจนคือเพลงแจ้งเกิดไมค์ ภิรมย์พรและก็แจ้งเกิดครูสลาด้วยกว่าที่จะดังมากๆจริงๆก็หลายชุดจนเกือบถอดใจเหมือนกัน ครูสลาคุณวุฒิเป็นวันที่เกือบจะกลับบ้านเหมือนกัน ถามครูสลาเริ่มต้นจากการเป็นคุณครูอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนแล้วไปแต่งสองเพลงนี้ได้อย่างไร ครูสลาคุณวุฒิมีความจำเป็นเพราะตอนนั้นแม่ป่วยหมอบอกว่าแม่เป็นมะเร็งที่ท่อน้ำดี จะให้กลับไปอยู่บ้านมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งจะพาแม่มากรุงเทพมหานคร ก็เลยต้องได้เขียนเพลงคือมันไม่มีทางอื่น ถามลำบากมากมันมีจุดที่ถึงขั้นที่ต้องนอนในสวนสาธารณะเลย ถามกระทงหลงทางแต่งจากเหตุการณ์จริงเป็นลางสังครูสลาคุณวุฒิกระทงหลงทางมาจากเรื่องจริงตอนที่บรรจุเป็นครูใหม่ๆอายุสิบเก้าบรรจุพอดีมีน้องคนหนึ่งซึ่งเขายังเด็กแกมลาอายุสิบหกสวยที่สุดในหมู่บ้านก็ได้ร่วมลอบกระทงครั้งแรกในชีวิตกับเขาเราก็แอบชอบแอบมองโรแมนติกมากวันเพ็ญเดือนสิบสองเขาก็ทำกระทงเผื่อก็อธิษฐานอยู่พอสมควรแต่พอเขาลอยกระทงอาจจะยื่นมือไปไกลหน่อยก็ไปตามสายน้ำแต่พอของครูวางเสร็จปุ๊บลอยเข้าข้างเลย ถามกลายมาเป็นเพลงกระทงหลงทางวันนั้นใจหายไหมเอ่ย ครูสลาคุณวุฒิใจหายครับทำไมมันเป็นลางสังหรณ์ถามความรักครั้งหนึ่งที่อกหักอย่างแรงครูสลาคุณวุฒิโดนหลอกอย่างแรงเป็นสาวคนหนึ่งที่มาพร้อมกับรถผ้าป่าแล้วเขาจะสวยกว่าสาวในหมู่บ้านแล้วก็ดูเหมือนเขามีใจมีความรู้สึกว่าใช่แล้วแหละผู้หญิงคนนี้จนคิดว่าจะไปบอกพ่อแม่มาขอแต่ความจริงคือที่เขามาอยู่บ้านแล้วเขาไม่กลับเพราะคือว่าเขามีคู่มั่นแล้วครูคือหล่นโคมเลยอกหักถามรูปสาวในกระเป๋าสตางค์คืออย่างไรเอ่ยครูสลาคุณวุฒิเราไปเจอน้องคนนี้ไม่ได้จีบกันในฐานะชู้สาวด้วยซ้ำไปแต่เราก็ชอบเขามันเป็นความดื้อมากกว่าความซนขอรูปเขาแล้วเอามาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์เราน่าจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่น่าสงสัยลงไปอาบน้ำแล้วพอกลับเข้าห้องไปแม่บ้านยื่นให้ดูรูปใครถามมีลูกสาวสองคนถ้ามีโอกาสอยากจะเลี้ยงเขาเองครูสลาคุณวุฒิมันแทบจะไม่มีเวลาใช้ชีวิตแบบคุณพ่อที่อยู่กับลูกเลยปกติช่วงนั้นจะวานลุงให้รับส่งลูกมีอยู่วันหนึ่งแม่บ้านบอกว่าลุงไม่ว่างให้ไปรับลูกครูก็ไปแต่มันก็เลทเห็นเด็กคนหนึ่งสะพายกระเป๋าแล้วก็มานอนหลับอยู่บน ราวเหล็กที่กั้นระหว่างฟุตบาทกับถนนส่วนคนน้องมีอยู่ครั้งหนึ่งพากันจูงแขนครูไปซื้อลูกชิ้นไปซื้อไอติมแสดงว่าลูกอดทนมากถามอีกหนึ่งคนที่สำคัญในชีวิตของครูสลาอีกคนก็คือคุณแม่ ครูสลาคุณวุฒิอันนี้คือที่สุดแม่เขียนจดหมายมาหาครูแต่วันนั้นครูกำลังเตรียมตัวสอบมีหนังสือใหญ่ที่เราอ่าน สอบจำได้ว่าใกล้เลิกเรียนก็เลยรีบเอกซองจดหมายใส่ในหนังสือแล้วก็รีบกลับบ้านลืมเปิดอ่านจนแม่เสียไปจะเอา หนังสือเล่มนั้นมาอ่านใหม่ถึงได้เจอจดหมายที่ไม่เคยอ่านเลยแต่แม่ไม่อยู่แล้วแม่ก็เขียนว่าถ้ามีเวลากลับมาหาแม่บ้างนะลูกถามมีเพลงที่เขียนให้คุณแม่ดูครูสลาคุณวุฒิหยาดเหงื่อเพื่อแม่ครับ